ตอนที่12หลวงพ่อสายทอง พระสงฆ์ ผู้สงเคราะห์โลก ทุกวันนี้ ต้องยอมรับกันว่าการดำเนินชีวิตของพระสงฆ์ ในชีวิตสมณะ จะไม่มีการยุ่งเกี่ยวข้องกับผู้คนเลยนั้นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะ ญาติโยม คือผู้ถวายปัจจัยสี่ ฉะนั้นบทบาทของพระภิกษุ จึงจำเป็นต้องเกื้อกูลอนุเคราะห์ สิ่งอันพึงปรารถนาให้แก่ชาวโลก โดยไม่ผิดศีลธรรม หลวงพ่อ นับตั้งแต่เด็ก ท่านได้ตั้งความปรารถนาแห่งจิตว่า เราจะเป็นเทพเจ้าแห่งความศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ นั่นคือ ความปรารถนาตั้งแต่เล็ก จนมีโอกาสมาบวชเป็นพระภิกษุ และปฏิบัติธรรมภาวนา จนได้หลักจิตหลักใจให้แก่ตัวเอง แล้วท่าน ยังได้เป็นหลักจิตพึ่งพิงแก่หลายๆท่าน ในสารพันปัญหา ที่จะเข้ามาปรึกษาขอเมตตาบารมีจากหลวงพ่อ อาทิ บางคนแต่งงานมาหลายปีไม่มีลูก ก็พากันเดินทางมาหา มาขอเมตตาบารมีจากหลวงพ่อ ท่านก็แนะนำสามีภรรยาคู่นั้น ไปจุดธูปอธิษฐาน กับพระพุทธรูป ปางคันธานราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีองค์จำลองอยู่ข้างในนั้นเป็นทองคำแท้ 100% ประดิษฐาน อยู่ในศาลาของวัด ต่อมาไม่นานก็ได้บุตรสมใจปรารถนา ลูกเกิดมาก็ล้วนแต่หน้าตาดีๆอย่างคุณหมอจ๋า แต่งงานมาแล้วและไม่มีบุตรสักที มากราบนมัสการหลวงพ่อ ท่านก็เมตตาบอกว่าอีก8 ปี จึงจะมีลูก ก็ไม่ได้มีการคุมกำเนิดใดๆ ก็ไม่มีลูกสักที พอครบ8 ปี ก็ปรากฏว่าได้ลูกชายจริงๆหน้าตาน่ารักน่าชัง จึงได้ยกเด็กคนนี้ ให้เป็นลูกของหลวงพ่อ พอใครเห็นเข้าก็บอกว่า นี่ลูกหลวงพ่อ หลวงพ่อสายทองท่านก็จะพูดติดตลกว่า อ้าว พูดอย่างนี้หลวงพ่อก็ไม่ได้กินข้าวชาวบ้านนะสิ ให้พูดใหม่ อย่างคุณครูสาวท่านหนึ่งอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด มีฐานะครอบครัวดีมาก แต่ก็มีความทุกข์เนื่องเพราะ ไม่มีใครกล้ามาคบหา อายุก็มากขึ้นทุกวัน เมื่อทุกข์ใจไม่ทราบว่าจะปรึกษาใคร ก็มากราบนมัสการให้หลวงพ่อรับทราบ ท่านก็พิจารณา ให้ด้วยความทราบในจิต หากเขาอยากได้สามีเร็วๆ ต้องไปเปลี่ยนชื่อ ท่านจึงแนะนำไปอย่างนั้น หลังจากนั้นก็ได้มีชายหนุ่มทั้งครู ตำรวจเข้ามาจีบ จนไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี ในที่สุด ครูสาวท่านนั้นก็ได้แต่งงานสมใจ พอรุ่งเช้า ก็รีบเดินทางมากราบนมัสการหลวงพ่อสายทอง ซึ่งผู้เขียนกำลังสนทนาอยู่กับหลวงพ่อ ก็กำลังเล่าเรื่องทุกข์ของคุณครูสาวคนนี้ให้ฟังพอดี พอดีกับคุณครูสาวคนนั้นมาพร้อมกับแฟนหนุ่ม เดินทางเข้ามาในศาลารับแขกพอดี หลวงพ่อจึงถาม เป็นอย่างไรล่ะนางได้แต่งงานหรือยัง คุณครูตอบว่า เพิ่งแต่งเมื่อวานนี้ค่ะหลวงพ่อ เธอตอบแบบเอียงอาย แม้กระทั่ง ผู้อยากเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสส ก็จะมากราบขอบารมีหลวงพ่อ ท่านก็ไม่ทราบว่าจะช่วยเหลืออย่างไร ทั้งสี่คนที่มาขอเมตตาท่านให้ช่วยเหลือ พอดีวันนั้น ผู้เขียนเดินทางไปเยี่ยมหลวงพ่อสายทองที่วัด ขณะกำลังสนทนาอยู่นั่น หลวงพ่อก็ได้พูดว่า ผู้สมัครสสในเขตอำเภอคอนสาร และเกษตรสมบูรณ์นี้ สอนคม จะได้เป็น เนื่องเพราะ เขามีบุญตั้งแต่เป็นเด็ก เป็นเด็กวัดอุปถากพระมาก่อน บารมีตัวนี้แหละ จะช่วยเหลือให้เขาได้เป็นสส ผู้เขียนก็ไม่ได้ใส่ใจในคำพูดของหลวงพ่อ แต่พอถึงวันเลือกตั้งปรากฏว่า ผู้สมัครท่านหนึ่งได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง ทิ้งห่างที่สองคือ คุณสอนคมลือชา มากกว่า10,000 คะแนน แต่ต่อมาปรากฏว่าผู้สมัครท่านนั้นที่ชนะที่หนึ่งกลับไม่ได้รับรองการเป็นสสจากคณะกรรมการ หรือกกต.แต่กลับถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งคือโดนใบแดง จึงต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งปรากฏว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ อดีตปลัดอำเภอที่ลาออกมาสมัครสส นายสอนคมลือชาได้เป็นผู้ชนะ การเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง และเมื่อคณะกรรมการหรือกกต.ประกาศรองรับผลการเลือกตั้ง นายสอนคม ลือชา ก็ได้เป็นสสติดต่อกันสองสมัย พ.ศ. 2549 สมดังคำกล่าวของหลวงพ่อสายทองไม่มีผิด ผู้เขียนเคยสอบถามหลวงพ่อว่า หากการพิจารณาลักษณะนี้ของหลวงพ่อ มีความผิดพลาดได้ไหม หลวงพ่อบอกว่า ย่อมเป็นไปได้เพราะ พิจารณากลั่นกรองไม่ละเอียด ไม่แยบยล ถึงสภาวะสิ่งแวดล้อมอื่นๆเป็นองค์ประกอบ อิทธิฤทธิ์ ซึ่งหมายถึงความสำเร็จนั้นสามารถแสดงฤทธิ์ ความสำเร็จให้แก่ผู้คนได้ 1. ฤทธิ์อันเกิดจากการอธิษฐาน 2. ฤทธิ์เกิดจากการบันดาล 3. ฤทธิ์อันเกิดจากใจ 4. ฤทธิ์เกิดจากการแผ่ญาณ 5. ฤทธิ์เกิดจากการแผ่สมาธิ 6. ฤทธิ์อันเป็นอริยะในการพิจารณาธรรม 7. ฤทธิ์เกิดจากผลของกรรม 8. ฤทธิ์ของผู้มีบุญ 9. ฤทธิ์เกิดจากวิชา 10. ฤทธิ์มีการประกอบถูกส่วนเป็นปัจจัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ดำรงสมาธิจิตด้วยขันติวิริยะจิตตะ ในเอกคตารมณ์ มีสติรอบรู้ เป็นหนึ่ง เมื่อแผ่พละธรรมความศรัทธาให้แก่หมู่ชนโดยทั่วไป หรือเจาะจงย่อมเกิดพลานุภาพ สังขานุภาพปรากฏเป็นรูปธรรม แก่ผู้ปรารถนาโดยอัศจรรย์